สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราก็มาอยู่กับผม Syareef มาอยู่ในเกม Minecraft ตอนพิเศษนั่นเองครับผม คือตอนพิเศษคือเป็นฉลองครบสิบคลิปนะครับ มาสองครับ ตอนพิเศษฉลองครบสิบคลิป เออมันทำยากไง ก็เลยกะฉลองแม่งเลย ไปดูกันเลยจะเป็นยังไงต่อไป จะรอดหรือจะเฟล กับไดโนเสาร์ที่เราจะมาเลี้ยงในวันนี้ ฝั่งนี้แล้วกันนะทุกคนมันดูเท่ดี ที่ที่มีทะเลสาบประมาณนี้ ที่ไหนดีวะเนี่ย ไม่รู้เลยอ่ะ อยากทำเป็นบ้านใต้ดินให้มันนะ สรุปคือตรงนี้นั่นเองเอาไปดิ ไปให้ถึง ตรงนี้นะทุกคน เราจะมาทำตรงนี้นะ โอเค เราจะทำเป็นใต้ดินแล้วกันนะ ใต้ดินมันจะได้เท่ หรือว่าเอาแบบริมน้ำดีนะเนี่ย เลือกไม่ถูกเลย ริมน้ำดีกว่า เราจะทำตอนพิเศษเนี่ย เราก็จะทำไม่ค่อยได้สวยหรอกนะ คือเราจะเน้นอะไรนะ เน้นสัตว์ที่เราชอบมากกว่านะครับ ส่วนกำแพงตอนพิเศษเราจะแค่กำแพงสูงๆโง่ๆนี่แหละ อืม นี่ใส่กำแพงแบบนี้ เมื่อกี้เพิ่งดูอนิเมะเสร็จ ช่วงนี้ดูอนิเมะอะไรกันอยู่ครับผม หรือว่าไม่ดูเลยก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับ พูดคุยกันได้นะ ตอนนี้เบื่อด้วยนะ <laughs> ตอนพิเศษจะไม่มีสรุปนะครับ ถ้าต้องการสรุปก็ตอนปกตินี่แหละ ตอนพิเศษฉลองครบสิบคลิปนะฮะ เพราะว่ายากมากที่จะทำได้สิบคลิปเนี่ย จำซีซั่นเวโรซิแรปเตอร์เนี่ยตอนจบแล้วนะตอนที่สาม ใส่ต่อไปเรื่อยๆเลย เพราะกรงนี้เราจะไม่เน้นอะไรมาก เราจะเน้นแค่สัตว์ที่อยู่ด้านในอย่างเดียวนะใส่เข้าไปครับที่ผายแล้วมึง ประมาณนี้เหรอ ไม่เป็นไรทุกคน เราจะทำให้ดีที่สุด ใส่ให้ไปต่อเลยครับ จะเป็นยังไงไป ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่รู้ๆคือกรงมันจะเล็กแน่นอน ไม่เป็นไรเราสร้างแหล่งน้ำให้ใหญ่ แล้วก็ปิดแหล่งน้ำได้นะ ขอเวลาสร้างรั้วแป๊บนึงนะครับผม โอเคทุกคนเราก็สร้างกรงเรียบร้อยนะ จีจีกะจะทำหนึ่งกรงนะเนี่ย แต่ว่ามีอีกตัวหนึ่งอ่ะ คือมันลอดเข้ามาในกรงที่เรากำลังสร้างเว้ย ผมก็เลยแบบ เอ้ยไหนๆก็มาแล้วสร้างกรงให้มันแม่งเลย ผมก็เลยสร้างเป็นเขตนะฮะ ตรงนี้จะให้มันอยู่เขตใต้ดินแบบนี้เลย ให้มีต้นไม้ยักษ์แล้วมันก็จะอยู่ในต้นไม้แบบนี้ นี่คือทางเข้ากรงมัน ซึ่งมันก็จะมีบันไดใช่ไหม แต่เดี๋ยวจะซ่อมไอ้พวกดินก่อน เดี๋ยวเจอกัน มา มากันต่อ โคตรเหนื่อยเลย กรงลับเนี่ยมันก็จะมีเจ้าตัวนี้หนึ่งตัว บันไดบันดงบันได บันดงบันไดบันไดบันได
Saat ni muak dua.
จะเลี้ยงสองชนิด
Ngapa belum lagi?
อยากจะตาย อยากจะตายใช่ไหมไอไดโนเสาร์เวนี่ อยู่ฟรีละได้กินปลาแบบไม่ต้องไล่เยอะ ไอสัตว์ยังมากวนอีก อยากจะโดนสักบ่อยากจะโดนสักครั้งใช่ไหม เราก็ใช้นี่กลบดินเลยนะฮะ เราก็จะสร้างแสงสว่างนะครับผม ให้กับกรงของไดโนเสาร์ไม่อยากเลี้ยง ไม่ได้อยากเลี้ยงเลยตัวเนี้ยแต่มันจำเป็นฮะ เพราะว่า เออมันก็จำเป็นเนี่ยแหละ คือจู่ๆมันก็เข้ามาในกรงอ่ะ แล้วแบบผมขี้เกียจฆ่ากูถ้ากูฆ่ามันจะเมื่อยมือสุดๆ ผมก็เลยกะว่าเลี้ยงเลี้ยงมันไปเถอะท้ายไม่ได้อะไรเลย ให้เลี้ยงหมา
Tiga.
ต้องใส่ไฟเยอะๆนะทุกคน ให้มันดูส้มมากๆ เออ มันดูส้มนะ
Hmm, takut kita tengok.
โอเค ประมาณนี้ได้ แล้วถ้าเรากินนมน่ะ มันจะเป็นยังไง Milk น่ากลัวนะ อืม ใส่ที่กำแพงไปเลยครับผม มา จะเมื่อยแค่ไหนกูก็ยอมเว้ย เพื่อไดโนเสาร์แสนที่ไม่อยากจะเลี้ยง ว้าว ว้าว ใส่เข้าไป เละๆไปเลยนะฮะทุกคน ไม่ต้องไปซีเรียสกงโง่ๆนะ เออ แค่นี้แหละของ มึง
Bela molek weh. Bela ada tak dinding ni.
แต่ก็สวยสุดๆเลยนะครับผม ชอบนะชอบ โอเค vision กูต้องกิน vision เพื่อไม่ให้มันมืด Yes sir เสร็จแล้วครับผม ไม่มีอะไรที่ยาก แต่ว่าก่อนอื่นต้องสร้างบ้านต้นไม้ก่อนนะครับผม
Tak tu eh.
คือเราจะสร้างต้นไม้กันนะ
Rosak baru bela ni.
ต้นไม้ที่เรา ต้นไม้ที่เราเลือกก็จะเป็นต้นไม้นี้นะ
Ya, saya apa?
คือแล้วก็
Kita hik lang.
อ่าแล้วก็เอาใบนี้ มา เราก็จะสร้างต้นเลยนะ ต้นไม้ต้นนี้จะมีความเตี้ยอยู่
ใจฟูdah ada saya.
เออเราจะสร้างห้องลับไว้ไปให้อาหารนอนใต้นี้นะครับผม โดยการสร้างนะ ก็จะมีห้องแบบนี้ ทำไมมันสร้างยากสร้างเย็นจริงๆ ชอบเป็นต้นไม้ที่สร้างยากสร้างเย็นจริงๆ
Loh, loh, pam nak tidur kat mana long? ชั้นสองเจ๋งไหม
แล้วก็ใส่ แล้วก็ทุบ แล้วก็ตึ๊ดตึ๊ดเรียบร้อยฮะ แล้วมึงก็ใส่แบบนี้นะ สามบล็อก แล้วก็สร้างเป็นเนินสูงฮะ ก็จะกลายเป็นต้นโง่ๆต้นหนึ่ง ที่ไม่ค่อยสวย ท่านผู้ชมก็ไม่ค่อยชอบ ใช่ ผมกำลังทำให้ผู้คนไม่ชอบต้นนี้อยู่ฮะ ถ้าทำให้บางคนเสียใจก็ไม่เป็นไรนะ ผมขอโทษไว้ก่อนแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม เป็นต้นที่เหี้ยมากๆเลย
ทุกคนอย่าไปเชื่อมัน
เอาไอเด็กนี่
พี่ไม่ได้เป็นเด็กเลย
เหรอไอปอสี่
กูอยู่ปมหนึ่งแล้ว
มองหนึ่งพ่อเนี่ย ทะเลาะกับ ทะเลาะกับเด็กกระโปรงเหนื่อยเหนื่อยก็มาสร้างกรงต่อโอ้โคตร โคตรเมื่อยเลยอืม ทำไมกูต้องมาสร้างกรงให้กับเนซี่ด้วยใครชอบเนซี่กดไลค์มาเลยครับผมเพราะว่า
ไม่ต้องกดไลน์นะไม่ต้องกดไลน์
เดี๋ยวผมจะจัดการเนซี่ถ้าทุกคนไม่กด ล้อเล่นนะฮะเราก็จะไปสร้างสสกอร์เปียสเหรอไม่ใช่สกอร์เปียสดิมันชื่ออะไรนะ เซอร์เซอร์
สกายไปเปียก
ไม่ใช่ชื่อไดโนเสาร์ที่กูจะ สร้างในวันนี้ คือไดโนเสาร์อะไรวะ เจอเนซี่อีกตัวอยากจะเลี้ยงไหมถ้าอยาก
ยักษ์
ก็ใส่ให้กรงไปเลย ให้มันได้เข้าไปหาเพื่อนของมันที่ตอนนี้ผมจะการขังเพื่อนของมันเนี่ยผมจะให้มันออกมาด้วยนะถ้ามันอยากออก เพราะว่ามันน่าจะคิดว่าตรงนี้เป็นบ้านเรียบร้อยแล้วผมก็เลยคิด ว่า ถ้าหาคู่ให้มันมันก็น่าจะชอบนะ แล้วก็ อาหารอัตโนมัติฮะไม่ต้องไปให้อาหารแล้วเอา ไอ้นี่สิตัวนี้นี่ เอาไปหาคู่เลย โอเคออกมาสักที แล้วกรงนี้กูจะเลี้ยงตัวอะไร ไอ้เวนี่
Tak ada telang bubut lah tu.
ช่างมันทุกคนช่างมัน จะมืด
Pakai biru-biru bebas.
อีกแล้วจะมืดอีกแล้ว เราก็ทำไปเลยนะครับผม
Tak boleh lagi lah.
เราก็จะปิดเนาะกรงไม่ให้ สัตว์ปีศาจในตำนานเนี่ยเข้าไป
Payah nak masuk wek no? Eh, pa bela nak pegang gapo ni?
เดี๋ยวมึงก็รู้ พูดมากอยู่ได้ กูรำคาญโว้ย ก็แปะแปะไปเลยฮะ ใบไม้โง่ๆเรียบร้อยครับผม ช่างเป็นต้นที่เหี้ยจริงๆ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะฮะคิดว่าเป็นสถานที่เนาะ แล้วก็ใส่ของดีต่างๆเข้าไปนะเช่นต้นไม้ใบหญ้าแบบนี้ มันก็ไม่มีอะไรดีแล้วฮะ มีแต่ต้นไม้แล้วก็ใบหญ้า นี่ฮะแค่นี้เอง ไม่มีอะไรมากครับ ฮะ ทำไมต้นเล็กอะ เอ้า เฮ้ยทุกคนทำไมต้นมันเล็กอะ เฮ้ยชอบชอบชอบ เฮ้ยได้ยังไงเอาเฮ้ยนึกว่าเล็ก อ๋อบัก เราเห็นว่าเล็กนะจริงๆใหญ่ ว้าวต้นห้าต้น เพราะมาเลยก็ไม่รู้โง่ๆแล้วก็สร้างต้นยักษ์หนึ่งต้นนะไปเลย เอา ทำไมไม่ตัว เอา เอา อะไรวะ ทำไมไม่โต ต้องทุบเหรอ เอาไม่โตอีก อันใหม่ โตเหอะ ขอร้อง โตเหอะ
Oh, ya tak ada tanah.
โตไม่โต กูเครียดแล้วนะ อืม กำลังรีบอยู่ ง่วงนอน อืม เดี๋ยวเราจะสร้างถ้ำให้น้อน
Hmm.
แล้วก็ปล่อยน้อนออกมา แล้วก็ให้ท่านผู้ชมเห็น พ่อแม่น้อนด้วย แล้วเราก็จะฆ่าพ่อแม่น้อน แล้วท่านผู้ชมก็จะบอกว่า นี่ มึงฆ่าไดโนเสาร์หรือ ขอฆ่าด้วยดิ อืม ท่านผู้ชมไม่ใช่คนแบบนั้น โอเค เหนื่อย เหนื่อย แล้วก็สร้างถ้ำนะ ถ้ำแบบโง่ๆพอแล้วมั้ง ไดโนเสาร์คงไม่อยากอยู่หรอกถ้ำเราอะ ถ้ำมัน
Ya, tak saya duduk di belakang.
ถ้ำมันอยู่ตรงนี้นะทุกคน ถ้ำมันเราจะทำเป็นบ้านเลยนะ เราจะไม่ทำเป็นถ้ำนะ เราจะไม่ให้มันอยู่แบบธรรมชาติ เราจะให้มันอยู่ในกรงเหมือนจัดแสดงจู จัดแสดงจู จัดแสดงโชว์ ปะโถ ลิ้นมันพันฮะ
จัดจานโจ
จัดจะแจงจู จัดจะแจงจู ไอ้สัส ไม่เป็นไรนะทุกคน ถ้าเกิดการดราม่าขึ้นนะ ผมจะไปบอกที่แม่ผมนะว่า ทุกคนสร้างการดราม่านี้ขึ้นเพื่ออะไร เพื่อที่เราจะได้มี ส่วนร่วมในการอะไรนะ เป็นคนเฮี้ยในโลกใบนี้ ไม่ใช่ ถ้าเกิดการดราม่าก็ขอโทษด้วยนะ คือแบบ ช่วงนี้เล่นมุกเยอะด้วย
น้อยเอง
อืม มึงเงียบไปเลย อืม
ไม่เงียบ
กูถ่ายคลิปของกู
ไม่เงียบ ไม่เงียบ
ไม่มีใครกดดูหรอก เชื่อสิ อืม
มันจะนะ
ก็ไม่มีใครดูนี่ ไม่มีใครดูหรอกคลิปกูอะเชื่อดิ มีคนดูแค่คนสองคนเอง หน้าปกคลิปกูก็ทำให้ไม่สวย เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องไปล่อใครมา คือจริงๆอ่ะ ผมอยากให้ ผู้ติดตามครบสิบคนแล้วแล้วผมก็จะไปติดตาม ผู้ติดตามกลับในการถ่ายคลิปไปด้วย ติดตามผู้ติดตามกลับไปด้วย แบบว่าให้ทุกคนที่ดูคลิปของผมไปติดตามคนที่ติดตามผมด้วยนะ เออ ไอเดียนี้น่าเจ๋ง แต่ว่า ตอนนี้แค่เจ็ดคนเองอะ ไม่เป็นไร รอต่อไป เพราะว่าผมเชื่อว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ผมรู้สึกสนุกแล้ว ซับทีโอไมมัสเหรอเดี๋ยวขอคิดแป๊บหนึ่งนะทุกคน ว่ามันตัวอะไรที่ผมจะเลี้ยงเนี่ย มันชื่ออะไร สุโคไมมัส เออ สุโคไมมัส
Lan ni belan apa?
สุโคไมมัสจะมีทั้งหมดสามตัว
Lah go lah ya.
เล็กเหรอ สุโคไมมัสไม่ได้ตัวใหญ่นะเฮ้ย
Mana?
ไดโนเสาร์ขนาดกลางมั้ง ถ้าจำไม่ผิด ส่วนความรู้เนี่ย ในคลิปนี้ไม่มีสาระอยู่แล้วฮะ ความรงความรู้เนี่ยไม่มีหรอก ถ้าผมไปเรียนเรื่องไดโนเสาร์เพิ่มเนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกนะว่าสุโคไมมัสมันมีลักษณะเด่นยังไง แต่ผมว่ามันเด่น ตรงที่ปากมันเหมือน
ผู้หญิง
เอ่อ ปากมันเหมือนอะไรนะ
หมา
สไปโน เดี๋ยวผมจะเล่ารายละเอียดคร่าวๆ คือ ปากมันเหมือนที่จะ มันอยู่ในตระกูลสไปโนเหมือนกัน ตระกูลบาริโอนิกส์ คล้ายๆบาริโอนิ กส์
Ya duduk lah ayah.
แล้วมันก็อยู่ในน้ำบนบก อยู่ได้ทั้งทุกที่ทุกเวลา แล้วก็ทุกวันด้วย คือมัน มันอยู่เขตไหนวะ ผมจำไม่ได้ สุโคไมมัส ชื่อมันเหมือนอยู่ในเขตอังกฤษนะ ชื่อมันชื่ออะไร แต่ผมก็ไม่รู้กัน ถ้าใครมีความรู้เนี่ยก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้ให้ความรู้ท่านผู้ชมด้วย นี่กรงมัน ว้าวกรงเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่สวยเลยอ่ะ
เละเทะเอาซะเลย
<laughs>
ช่างเป็นกรงที่ไร้สาระจริงๆ ไม่เป็นไรนะ ทุกคนก็คงไม่ชอบ กูไม่ได้จะเลี้ยงมังเอเล็ก ถ้าอยากเลี้ยงทีเล็กเป็นตอนพิเศษก็บอกมาเลยครับ แต่ตอนนี้นะขอให้ทุกคนปิดตาครับ แล้วก็โชคดีครับผม ว้าไอทีเล็กมึงตายกับกูซะ เออเออเออนี่ไม่ใช่กรงมึงขอโทษนะทีเล็ก ข้าขอโทษจริงๆที่ข้าช่วยอะไรเจ้าไม่ได้ แต่เจ้าเนี่ยก็ไม่ควรที่จะเข้ามาในกรงของคนอื่น เปิดตาได้ครับทุกคน อืม ชอบเป็นกรงที่เล็กจริงๆ
แล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้มึงถืออะไรอย่างที่มือนู่นนู่น
สุโคไมมัส สุโคไมมัส
แล้วมึงมาเนื้ออะไรวะเนี่ย
S สุก นี่ไง สุโคไมมัส X สุโคไมมัส
เนี่ย
สุโคไมมัส รายละเอียดทีหลังนะครับผม เอา
ปะมุยอะไรอ่ะ
ไซส์มันเล็กนะทุกคน เอา ทำไมใส่แค่ตัวเดียว บั๊กเหรอ ให้มันอยู่เกาะนู้นตัวนึง ทำไมมันใส่ไม่ได้อะ จริงสิ
Ya no.
ไม่ได้เปิดเน็ตซะด้วย
Jenis lemah dengan ni ah.
ผมไม่อยากให้มี โอเคมาละ กว่ามาเยอะแน่นอน กว่ามาเยอะเยอะแน่นอนเฮ้ยสองตัวพอดีเป๊ะเลย เอา สามอ่ะเนี่ย แล้วตัวนี้มันมาจากไหน
Lah anak ya. Lah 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 anak ya pak ya mak ya.
ตัวลูก เราก็ ปล่อยมันไปนะ ปล่อยมัน ให้มันใช้ชีวิตกับพ่อแม่มัน ส่วนเราก็มาแก้ไขสิ่งที่พลาดก่อน
Dua.
กูใช้เน็ตหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่ได้ใช้นะทำไมมันค้างวะ ขอตัวลาไปก่อนนะ ไม่ต้องสรุปไม่ต้องสรุปอะไรนะ ไฟไม่ต้องมีให้มันมืดๆแบบนี้แหละ เพราะว่าผมชอบแบบมืดๆนะ เหมือนตัวนี้ไง ไปดูกัน ว่ากรงของตัวนี้จะเป็นยังไงและจะ เท่แค่ ไหน
Ah, Bella ya masuk Bella lagi katok lah.
นี่คือฝั่งกรงของเจ้าหมานี่ เนี่ย เฮ้ย เข้ามาสองตัว เสร็จโจรนี่ครับผม จะขโมยเนื้อพวกมึงไปขาย ต้องปิดอย่างด่วนจีเลย ถ้าจะปิดแนะนำให้ปิดตรงกลางก่อน
Hmm.
ไอ้ปลาเหี้ยนี่ ไอ้ปลามัน กากจังวะ โอ้ยหนอ กูรู้สึกเครียดแล้วนะไอ้ปลาเวน ไปทีดิ ทุกคน ถ้าทุกคนอยากให้ปลาตัวนี้เข้าไป ทุกคนต้องกดไลค์ก่อนนะ เพราะว่า ปลามันบั๊ก ขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวจะปิดด้วย ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พร้อมกับท่าเซ็กซี่ของ เหล่าไดโนเสาร์ ท่าอะไรของมันวะนะ
Allah.